สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ คนศิลามูลพาชม วันนี้จะพาไปดูสวนทุเรียนในป่าปาล์มกันนะครับ ไปรับชมกันเลยนะครับ วันนี้จะมาดูทุเรียนในสวนปาล์มกันนะครับ ว่ามันอยู่กันได้ไหม สวนของน้าหนูเล็กนะครับ แปลงนี้ปลูกแบบกึ่งธรรมชาติ ปลูกผสมผสานกันนะครับ พาเดินไปดูกันเลยนะครับ เรียนชุดนี้อายุ 5 ปีแล้วนะครับ เริ่มมีดอกเป็นบางต้นแล้วครับ เกษตรพอเพียง มาแวะดูต้นนี้นะครับ เรียนกับปาล์มก็อยู่กันได้นะครับ ก็ต้นก็สวยดีครับ แตกพุ่มดี บางต้นก็ขึ้นแข่งกันนะครับ ก็ยังสวยอยู่นะครับ แปลงนี้เขาปลูกแบบพ่อหลวงนะครับ ว่าอย่าปลูกพืชอย่างเดียว เข้าท่าเหมือนกันนะครับ ว่าปลูกเรียนในป่าปาล์มนี่ ก็ปลูก ได้นะครับ ต้นก็สวย ถึงเวลาก็มีลูกเหมือนกันนะครับ การใส่ปุ๋ยทุเรียนครับทุเรียน กินเหลือก็ราก ปาล์มก็ ดูดไปใช้ ด้วยก็ดีเหมือนกัน ปุ๋ยไม่ตกค้าง คลิปนี้อาจจะเป็นแนวทางสำหรับคนจะคิด จะปลูกเรียนแบบผสมผสานนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ